สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องเต้ PT.B13 เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้จะพามาเป็น map เหมือนคล้ายๆกรีกโรมันสมัยก่อนเหมือนถ้าน้องๆเคยดูหนังไหมประมาณเหมือนกับกรุงโรมอะไรประมาณนี้ครับคือเราจะเป็นเหมือนชนชั้นทาสเงี้ยชนชั้นทาสเราก็จะเหมือนกับว่าเราจะต้องไปปกป้องเมือง หรือว่าจะต้องไปเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ว่าเขาต้องออกไปสู้กันหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วเต้รู้สึกว่าเกมเนี้ยคือถือว่าอยู่ โอเคนะโอเคในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าเหมือนเราจำลองจากในหนังมาเลยเหมือนเราเป็นแบบเป็นทาสคนหนึ่งอ่ะน้องๆแต่ตอนนี้เต้ยังเป็นยศคนเถื่อนอยู่นะครับ เห็นไหมคนเยอะนะคนเยอะมากเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็คือเหมือนกับว่าประมาณเขาจะให้เราอ่ะสร้างที่ป้องกันนะเหมือนกำแพงอะไรประมาณนี้ครับแล้วเพื่อเราจะได้อยู่รอดคือมันจะมี คล้ายๆทหาร มันจะเป็นเหมือน ไอ้นี่เลยน้องน้องเหมือนในเรื่อง The Lord of the Ring นะแต่ในฉากมันจะเป็นเหมือนพวกกรุงโรมันมากกว่าครับเป็นพวกกรุงโรมมากกว่านะหรือว่าเขาจะ เป็นย้อน The Lord of the Ring วะเต้ก็ไม่เข้าใจนะแต่ว่าตัวมันมามันเป็นคล้ายๆตัวสัตว์ประหลาดอ่ะเป็นพวก แต่มันไม่ใช่ออกน้องๆมันจะเป็นเหมือนคนแล้วก็มีสัตว์ประหลาดด้วยนะครับอะไรประมาณนี้เหมือนคนกึ่งมนุษย์อะมนุษย์อะไรประมาณนี้ผสมผสานกันมานะครับ ก็เดี๋ยวไปนี่อันนี้เราก็นั่งรถละ คือรอบนึงมีได้6คนนะแต่อันนี้เต้ยังเข้าแบบง่ายอยู่เพราะเรายังเป็นคนเถื่อนอยู่นะแรงเรายังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่จริงๆแล้วเต้บอกให้เลยว่าเกมเนี้ยเต้ชอบเลย <laughs> ก็เดี๋ยวสงสัยต้องแอบเล่นอีกสักพักใหญ่ละครับว่ามันจะเป็นไงต่อนะเพราะว่ามันน่าจะมีแรงอยู่บนหัวด้วยน้องๆเพราะตอนนี้ของเต้ยังเป็นคนเถื่อนอยู่นะแล้วเต้เห็น มีคนที่บนหัวเป็นอะไรชื่อลิกเตอร์มั้งเป็นแรงลิกเตอร์หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวมาดูนะว่าจะยังไงนะครับ ไปวิ่งไป มาถึงปุ๊บเราก็ต้องมาสร้างก่อนมาซ่อมแต่ว่าน้องๆเห็นทางซ้ายมือเราไหมที่มันจะมีไม้มีดินมีหินอะไรพวกนี้คือมันจะขึ้นเองเรื่อยๆครับเห็นปะ ดูสังเกตดีๆอ่ะมันจะเป็นเหมือนโหลดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เราสร้าง ก็สร้างให้มันแข็งแกร่งหน่อยน้องๆกั้นไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อไอ้พวกตัวสัตว์ประหลาดมันมามันจะเข้าไม่ได้คือหลักๆเลยอ่ะมันจะเข้าไปทำลายไอ้แท่นหินนะตอนที่เราเกิดมาตอนแรกเห็นปะมันจะมีแท่นศิลาอยู่ในบ้านอ่ะคืออันนั้นเราต้องปกป้องอันนั้นครับประมาณนี้ ก็มีเพื่อนเนี่ยก่อนเตะกั้นก่อนไอ้อันที่แบบมันเป็นรูนะ กั้นไปก่อน ไม่รู้ว่าของเต้ชอบกั้นมาก เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเป็นเรื่องจริงอะอย่างน้อยเต้เอาไอ้พวกนี้ให้มันแข็งแกร่งแข็งแรงก่อนเนอะหาธนูหาม่งหามีดขึ้นไปเฟี้ยงยังได้ไงมันยังมีกำแพงกั้นมันยังเข้ามาไม่ได้อะไรประมาณนี้นะเหมือน ตอนเล่นซอมบี้เห็นไหม <laughs> ซอมบี้แบบที่แล้วเต้ยังหาไม้กั้นไว้ก่อนนี่บวกครับบวก เลือดสาดเรานะไม่ใช่เขา โอ้โหเลือดเราลดเยอะมากน้อง เต้ว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีอัพโลอัพอะไรไปเรื่อยๆแหละครับในความคิดส่วนตัวเต้นะเพราะม่งมีดอะไรอย่างเงี้ย เอาเพื่อนเราเยอะไม่เป็นไรเอาเต้ทำ อัพให้มันแข็งแกร่งก่อนอัพประตูให้มันแข็งแกร่งก่อน ไม่สนอะไรแล้วหน้าด่านแล้วเนี่ยอย่างน้อยเอาให้มันดีไปก่อน <laughs> มีเพื่อนเยอะไม่เป็นไรเพื่อนจัดการให้เพื่อนจัดการไปก่อน โอเคนี่ สร้างให้มันไอ้นี่ก่อนให้มันดีหน่อยครับน้องๆเพราะว่า ต่อละด่านอ่ะแต่ละด่านมันจะมี สัตว์ประหลาดตัวใหญ่เนาะเหมือนแบบอย่างที่เต้บอกอ่ะมันคือ The Lord of the Ring เขาไม่รู้นะแต่มันผสมผสานแต่ว่าเขาเรียกโคนานใช่ไหมชื่อแมปมันชื่อโคนานอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เป็น เต้จะบอกให้ครับน้องก็คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะเวลาเต้เข้าไปในหน้า Roblox เราอ่ะมันจะมี map ที่แนะนำเนาะเต้ก็จะดูเลือกจาก map แนะนำนั่นแหละครับว่าแบบน่าเล่นไหมอะไรไหมเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เขาจะมีบอกเนาะ แต่ถือว่าโอเคสนุกนะ อันนี้ในส่วนตัวเต้ชอบแนวแบบ แบบ แนวเรื่องราวอย่างนี้อยู่แล้วนะถ้าเป็นแบบยุค เรากรุงศรีอยุธยาน่าจะมันกว่านี้นะแต่เต้ว่าไม่แน่อาจจะมีก็ได้แต่เต้คงยังไม่เจอครับอันนี้ก็เราไปแนวเหมือนกรุงโรมไปก่อน เดี๋ยวสร้างแบบ อ้าว แล้วอีกอย่างตอนนี้ฝนมันตกด้วยน้องๆเน็ตก็โอ้ยไม่อยากจะพูด เฮ้ยมาก เสียเงินก็แพงแต่เน็ต ยิ่งถอยหลังทุกวันทุกวัน เนี่ยไม่รู้ว่าเต้อัพกำแพงอะไรไว้ก่อนละ เห็นป้าจุดข้างล่างนั่นคือเพื่อนเรานะครับเดี๋ยวก่อนเต้ขอสร้างอันนี้อีกอันหนึ่งเต้จะลงไปช่วยเพื่อนละ เอาสร้างไม่ได้นี่หว่าหินยังโหลดไม่เสร็จไปลุย ลุยนี่โอ้ยทางนี้ยังไม่ได้สร้างเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเต้ต้องสร้างรูอันนี้ก่อนละ โอ้โหโอ้โห มันโหดว่ะน้องๆกินเลือดก่อนดีกว่าไหมนะ เอานี่เพื่อนเราวิ่งอยู่นั่นเดี๋ยวก่อนเต้สร้างก่อนแล้ว <laughs> ไม่รู้ละ กั้นไว้ก่อนละครับน้องๆเพื่อนมาช่วยสร้างละ เอามาช่วยกันสร้างก่อนเร็วให้มันแข็งแกร่งหน่อย สร้างบันไดด้วย เดี๋ยววิ่งไปบันไดผุร่วงมา อ้าวไม่พอไม่พอ ไปบวก ผมจะไปบู๊ก่อนนะ แทมกินเลือดก่อน มี5ขวดเองนะเลือดกินไป2ขวดก่อนโอ้ อ้าวทำไมตอนแรกเรากินขวดแรกไม่อลังการขนาดนี้พอกินขวดที่2อลังการเชียว เพื่อนเราเยอะครับ อ้าว อะไรล่ะเนี่ยช่วยก่อนดิ เอามันแตกมาแล้ว เอ้า หนีออกมาก่อนเพื่อนๆ เอาทำไมไม่ออกมา คือไปยังไปเดินตามตัวมันไงเต้จะไปช่วยก็ไปช่วยไม่ได้เนาะ แค่นี้แหละ โอเค ฟื้นแล้ว1คน ฟื้นแล้ว2คนคนสุดท้าย ทำไมไอ้คนเมื่อกี้มันมาช่วยเนาะพอไปอ้าวไม่ทันเสียใจด้วยนะเพื่อน ช่วยแล้วมันไม่ทันว่ะเฮ้ย ดูที่เลื่อนเท่าไหร่โอ้โหยังไม่ครึ่งหลอดเลยอุ้ยไม่เป็นไรแต่เราตีแรงอยู่น้อง พุกอุ้ยไม่ไหวแล้วอีกทีเราตายแน่เดี๋ยวก่อนมีเลือดเหลืออยู่3ขวดกินก่อน โอ้จะเมาไหมเนี่ย ไปลุยบวกอ้าว ได้กดกินหมดเลยเว้ย ปากเร็วๆอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยโอเค เรียบร้อยครับน้องๆคลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเต้ไปแอบซุ่มเล่นก่อนดูว่ายังไงแต่เต้รู้สึกว่าไม่โอเคเลยนะสนุกในแบบหนึ่งเลยนะในส่วนตัวเต้ชอบครับแต่น้องๆก็ลองดูกันแล้วกันว่าชอบแนวไหนอะไรแนวไหนนะเต้ก็มาแนะนำเกมเนาะก็เราก็เหมือนคนเล่นเกมด้วยกันแหละก็มาแนะนำเกมใหม่ๆกันจะได้สนุกสนานจะได้ไม่จำเจนะไปละคลิปนี้เต้ฝากแค่นี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ